คุณสมานคะ หนูจะรักคุณสมานตลอดชีวิตของหนูเลยนะคะ สมานจะเป็นผู้ป่วยที่สบายที่สุดในโลกเลยนะ คุณสมานคะ ตัวเอียงจังเลย ขออนุญาตพลิกตัวได้ไหมคะ
พอคุณพ่อลืมตาครั้งแรก ลืมตาแค่นิดเดียว เบลก็คือสัญญากับคุณพ่อด้วยว่าเบลจะดูแลคุณพ่อให้ดีที่สุดแล้ว จะทำให้คุณพ่อเป็นผู้ป่วยที่ไม่ป่วย แรก ๆ เลยตั้งแต่เบลเด็ก ๆ ในบรรดาพี่น้องคือเบลดื้อที่สุด แล้วเบลไม่ค่อยบอกรักเขา เราคิดว่าเราจะอยู่กับเขาตลอดไป ความที่เราไม่เสียของมีค่า เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าสิ่งนี้มีค่าแค่ไหน ช่วงเดือนเมษายนของปีที่แล้ว คุณพ่อก็เกิดอุบัติเหตุ โดนคุณลุงคนหนึ่งเมาแล้วขับ ขับรถกระบะไปชนคุณพ่อที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ แล้วเหมือนความที่ร่างกายเจ็บปวดอะค่ะ ทำให้เหมือนเบาหวานที่เขาเป็นอยู่แล้ว เบาหวานน้ำตาลขึ้น แล้วก็ความดันขึ้น เขามีอาการชาที่มุมปาก ซึ่งตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าเขาชา แล้วหน้าเขาว่าซีดๆ แต่เบลอะคิดว่าเขาขาดวิตามิน คือเบลไม่รู้จักคำว่าสโตรกเลยด้วยซ้ำตอนนั้น สี่วันหลังจากนั้น ตอนเช้าคุณแม่กับเบลไปส่งลูกสาวคนเล็กที่โรงเรียน หกโมงเช้าเขาโทรมาหาเบลวิดีโอคอลเล่นกับเบลแบบพอ เจ็ดโมงกว่าๆเขาโทรมาอีกทีนึงเป็นสายวิดีโอคอลบอกว่า น้องเบลช่วยเยาะด้วย สายนั้นมันยังอยู่ในหัวของเบลอยู่เลยค่ะ ที่แบบ ช่วยเยาะด้วยอย่างเงี้ย แล้วเขาหน้าซีด เขาหน้าซีด ซึ่งเขาวิดีโอคอลมาเพราะว่ามันเป็นสายล่าสุดที่คุยกับเรา ซึ่งตอนนั้นอะเบลไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นอะไร แต่ทำไมเขาหมดสติ เบลช็อกมาก พอไปโรงพยาบาลปุ๊บ คุณหมอก็แจ้งว่าคุณพ่อเป็นเส้นเลือดในสมองแตก บริเวณก้านสมอง คุณพ่ออาจจะไม่รอด มันอันตรายมากๆ มันเป็นจุดที่ที่คนส่วนใหญ่เขาจะไม่แตะกันตรงนั้น เพราะว่าถ้าแตะกันตรงนั้นคือมันมันเขาจะหายใจเองไม่ได้ แต่ว่าถ้าหากคุณพ่อรอดก็จะมีอยู่สองทางเท่านั้นก็คือเป็นเจ้าชายนิทราหรือต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดชีวิต เบลเป็นลูกที่ดื้อที่สุด แล้วเบลไม่ค่อยบอกรักเขา ไม่ค่อยไม่ค่อยไปกอดเขา เป็นลูกที่ไม่ไม่ไม่ค่อยกอดคุณพ่อ เหมือนเราคิดว่าเราจะอยู่กับเขาตลอดไป คือความที่เราไม่เสียของมีค่า เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าสิ่งนี้มีค่าแค่ไหน ไม่ได้ทำอะ เบลก็เลยพอพอเขาอย่างเงี้ย เบลอะทำไมมันมีคำว่าทำไมในหัวเบลเยอะมาก ตอนที่เขานอนอยู่ ทำไมเราถึงไม่กอดเขา ทำไมเราถึงไม่บอกรัก ทำไมเราถึงไม่ดูแลเขาให้ดีๆ คือมันเป็นบทเรียนของชีวิตของเบลเลยจริงๆ สุดท้ายคุณหมอบอกว่าคุณพ่อรอดแล้วนะ พอคุณพ่อลืมตาครั้งแรก ลืมตาแค่นิดเดียว เบลบอกเบลรีบไปบอกรักคุณพ่อ บอกว่ายอจ๋า หนูรักยอนะ หนูขอโทษที่หนูดื้อ เรามาสู้ไปด้วยกันนะ อืม หนูจะดูแลยอให้ดีที่สุดเลย หนูสัญญา เบลก็พูดแบบนี้เลย เบลร้องไห้บ่อยมาก เพราะว่าคุณพ่อเบลช่วงแรกๆหายใจเองไม่ได้เลย ต้องเจาะคอด้วย แล้วก็ใส่ออกซิเจนตลอดเวลา เบลกับพี่สาวไม่นอนไม่ได้เลยค่ะ ต้องตื่นมาดูตลอด เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยให้เขาให้เขาออกซิเจนตกระหว่างที่เราหลับ อาจจะอันตรายถึงชีวิตเขาได้เลย น่าจะประมาณ สาม เดือนแรก โอ้โห บางทีละเมอแบบหลับฝัน suction แบบอย่างเงี้ย ฝึกไปพร้อมๆกับดูแลคุณพ่อด้วยกัน มันเลยเป็นความกดดันว่าแบบ อืม กลัว กลัวมาก กลัวว่าคุณพ่อจะ จะ จะติดเชื้อเพราะเรา กลัวว่าเราจะทำไม่ดีพอหรืออะไร การรู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกแบบล้าเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเราแค่ แค่จัดการกับอารมณ์ของเราให้ดี ถ้าวันนี้เบล เบลอะ เบล เบลเหนื่อยปุ๊บอะ เบลจะคิดเลยว่าแบบ เบลจะไม่เอาอารมณ์ที่เราเหนื่อยอะไปลงกับคุณพ่อ เราจะทำแบบนั้นไม่ได้ แค่เขาป่วย มันก็แย่พออยู่แล้วอะ แล้วทำไมจะต้องทำให้เขาแบบรู้สึกแย่ไปอีก
ยอจ๋า วันนี้หนูเหนื่อยจังเลยขอนอนด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ให้หนูนอนตรงไหนอ่ะ
เนี่ย
ที่น้อยจังเลยอ่ะ
ไม่รู้
อยากไปดูด้วยเหรอ
อ่า
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน
ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ป่วย เล่นกับเขา ชวนคุย หาอะไรที่เขาชอบ อ่า ให้ ให้ ให้ความหวังที่มันเป็นจริงได้นะกับเขา ทุกๆอย่างที่เป็นพลังบวก เบลจะใส่ให้คุณพ่อหมดเลย
ขึ้นแล้วนะคะ ถ้าดี
พอใส่ให้คุณพ่อปุ๊บ เขา เขาดี เขามีความหวังว่า โอเค ฉันก็จะหายได้นะ เพราะว่าตอนแรกคุณพ่อก็ไม่รู้ในเรื่องของตัวโรคสโตรก ก็พอเขามีความหวัง เขาก็มีแรงที่จะสู้ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคุณพ่อที่ ที่ ที่ไม่ใช่แค่ผู้ป่วยนะ เป็นคุณพ่อที่ทุกคนรักเขา ประมาณไม่ถึงเดือนเนี่ยค่ะ คุณพ่อปัสสาวะเองได้ ปาฏิหาริย์มากสำหรับ สำหรับเรา ซึ่งวันนี้ที่เปลี่ยนคุณพ่อดู ดูเหมือนไม่ใช่ผู้ป่วยเลยค่ะ เขาดูแบบ เขาดู เขาดูดีขึ้น การมีคุณพ่ออยู่เบลจะไม่เรียกว่าการสูญเสียโอกาส เบลจะเรียกว่านี่คือโอกาสของเบล โอกาสทองที่ดีมากๆ ในการดูแลเขา ในการเห็นรอยยิ้มของเขา มันอยู่ที่มุมมองเลยค่ะ ถ้า ถ้าวันเนี้ยคุณพ่อป่วยติดเตียง แต่ถ้าเบลมองว่าท่านเป็นภาระ ท่านก็จะเป็นแค่ภาระ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เบลมองว่าท่านไม่ใช่ภาระ ท่านคือความรัก ท่านก็คือความรักค่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ผู้ป่วยติดเตียงเป็นภาระหรือเป็นอะไร มันอยู่ที่ mindset ของเรามากกว่า เราว่าเราคิดยังไงกับผู้ป่วยคนนี้ เขาเป็นพ่อค่ะ เขาแค่เปลี่ยนจากบริบทของการเป็นพ่อวันนี้เขาป่วย แค่นั้นเลย เป็นพ่อที่ป่วย ไม่ใช่เป็นแค่ผู้ป่วยติดเตียง